สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 มกราคม คุณได้ 10 เหรียญนะคะ ส่วนเขาเป็น 7 เหรียญที่กลับหัวนะคะ วันนี้คุณพิจิกรู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่แฟนเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ว่าเขามีปัญหาค่ะเข้ามาทางฝ่ายเขา น่าจะไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินที่เขาจะต้องไปเคลียร์ไปแก้ไขปัญหาเนาะ ตัวคุณนั้นนะคะ 10 เหรียญเมย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความรู้สึกต่อคนรักด้วยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณก็มีความโชคดีเข้ามาด้วยในเรื่องของการงานการเงินนะคะ จะตรงกันข้ามกับแฟน ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าแฟนไม่มีเวลาให้เราเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ เขาก็ต้องไปเคลียร์อะไรเรื่องส่วนตัวของเขาเท่านั้นนะคะ พลังงาน Playfulness ยังบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่นะ ไม่มีอะไรต้องซีเรียสนะคะ แล้วก็เรื่องของแฟนปัญหาของแฟนในวันนี้นะคะ จักรวาลส่งข้อความมาบอกว่า a year from now นะคะ ซึ่งแปลว่าอีก1ปีข้างหน้าเนี่ย เรื่องงานเรื่องการอะไรที่เขายังเครียดอยู่ในตอนนี้มันจะดีขึ้น เขาจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะคะ ตรงตามเป้าหมายของเขาให้เวลาอีก1ปีนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ